สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฟิล์มกับฟิลแล้วก็
แม่เดินค่ะ
จะมาทายภาพนะคะขนมที่เด็กๆชอบค่ะมีทั้งหมดสิบสองภาพนะคะฟิล์มต้องเป็นแชมป์อีกแน่นอน
ค่ะ อืม
ให้เขาไป
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะคะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามเรียงกันเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
คนที่หนึ่งก็เอาเลขหนึ่งไปเลยค่ะ
อืมคืออะไร
อ่ะ ข้ามไหมคะ
สีชมพูชมพู
ข้ามอยู่แล้วแม่ไม่เห็นอะไรเลย
เออตามน้องฟิวค่ะเบอร์เก้า
เบอร์เก้า ไม่ต่างกัน
คัพเค้ก
ตอบเลยเหรอ
คำตอบสุดท้ายเปล่า
คำตอบสุดท้ายค่ะ สีอย่างนี้มันเป็นวิปปิ้งครีม
ที่ไหนได้ background
โอ้ย
คัพเค้กนะ
background มันเป็นสีเหลืองจุดๆคัพเค้ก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 
เดี๋ยวเรามาเปิดกัน เฮ้ย
เพราะตรงน้องฟิวเห็นเป็นวิปปิ้งครีมไงแล้วก็มีท็อปปิ้งสีแบบเป็น rainbow
น้องวิวภาพแรกก็ตอบถูกแล้ว
เย้ น้องฟิวชิมมาเยอะ
อ๋อชิมมาเยอะ
แล้วแล้วแม่จะตอบถูกไหมเนี่ย
แม่ก็ชิมมาเยอะนะ
มา
มาค่ะภาพที่สอง
ตึง
เอาเลยแม่
เบอร์สามค่ะ ข้ามค่ะ
เอ๊ะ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 
เห็นสีเขียวเขียว เขียวเขียว
เขียวเหรอ
สิบเจ็ด
นั่นไง
ยังไม่ตอบกลัว
ตอบเลยดิน้องเฟิร์นรู้เลยเบอร์เจ็ดบะบะบะบิงซู
ตรงไหนอ่ะ
สี
เขียวเขียวมันเป็นตัวเมลอน
เมลอนใช่ไหม คำตอบสุดท้ายไหม
สุดท้ายค่ะ
แม่
ชิมมาเยอะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เขาหักมุมเราอ่ะ
โอ้โห
หุย
เห็นแค่ตรงสีเขียวๆตรงนั้นก็รู้แล้ว
เรื่องนี้ตอบดีกว่าไม่มั่นใจในตัวเองนะเมื่อกี้
เอาเหรอ
มาค่ะน้องฟิวได้สองคะแนนแล้วต่อไปนะคะ ตามแม่ค่ะ
แม่ ไปไวมากนะคะน้องฟิวสองตาติดก็ปาไปสองคะแนนแล้ว
ใช่ เบอร์ยี่สิบห้าค่ะ
แม่จะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ยฮะดูหน้าน้องฟิว
เนี่ยแม่ตอบว่าไอศครีมคำตอบสุดท้าย
ลด ลดลด
มันมีสองรสไอศครีมนั่นแหละค่ะ
ไอศครีมนะไอติมมาเหรอ
ใช่
เฉลยเลยนะ
ใช่
ถูกต้
เอ๊ะได้หนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
วง อันนี้สองหนึ่งแล้วก็ศูนย์
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้มีหลายรสชาติมาก
โอ้โห
มาเดี๋ยวเรามาดูฟิล์มกัน
อ่ะ
โอ
โอ้ย้
ย
ยังยังอันนี้ไม่ใช่เอ้ยทำไมอันนี้กลับฟัง
สงสัยพี่ฟิล์มเครียดค่ะ
เครียด
ทำไมไม่ได้เลยอ่ะเบอร์สิบ
สิบ
ตอบไหมคะ
คืออะไรอะ ยังไม่รู้
พูดจริงอันนี้ไม่รู้
อ่าต่อไปน้องฟิล
ค่ะจับแล้วนะอุ๊ยเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
อะไร
ข้าม
ซูมซะขนาดนี้
พูดเลยอันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ
ต่อไปตามแม่นะคะ เบอร์ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
แม่ตอบเลย
อุ้ยไม่ไม่ตอบหรอก
เหมือนพิซซ่าเลย
ไม่เอาไม่ตอบค่ะ
แอมยังไม่ตอบไม่เอา
มันไม่มันเห็นไม่ชัดไง
ไม่ต้อง
ยี่สิบเก้าค่ะ
เบอร์ยี่สิบเก้า
อยู่ใกล้กัน
เมาส์อยู่ไหน
ปึ้ง
ฟิล์มว่ายังไงก็พิซซ่า
ตอบดูไหมคะ
ตอบก็ได้ค่ะพิซซ่าพิซซ่าเออใช่
พิซซ่าเป็นขนมเหรอ พิซซ่าเป็นขนมเหรอ พูดเลย
ไม่เหรอ
ยังยังยัง
พิซซ่าเป็นขนมเหรอ
ยังไม่ตอบยังไม่ตอบ
เฮ้ยอย่าไปเตือนสติพี่ฟิล์มมาทำไม
ยังไม่ตอบยังไม่ตอบยังไม่ตอบ
พิซซ่าเป็นขนมเหรอ
ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านผ่านผ่าน
พิซซ่า
จุ๊บจุ๊บ
เบอร์เก้า
เบอร์เก้า พิซซ่าเป็นขนมเหรอ อุ๊ย
อีอี
ข้ามค่ะ พี่พิมรู้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็นหน้าแดง
เดี๋ยวน้องฟิวข้าวพี่ฟิวไม่ตอบสงสัยแม่ตอบอ่ะ
พิซซ่าเป็นขนมเหรอ
เบอร์สิบสามค่ะ แม่ตอบพิซซ่า
เอ้าพิซซ่าเป็นขนมยังไง
ฮะ
งงไหม
เฉลยนะแม่ตอบพิซซ่านะเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่
พิซซ่าเป็นขนมเหรอ
เออมันเป็นพิซซ่า
ถามจริง
ขนมนะ
ขนมนะ
เอามันเป็นขนมปังไงคะ
โอ้ย
ทำไมเราไม่ตอบ
เดี๋ยวไม่ได้สองแล้ว
ไป
ขนมเหรอ
ไม่เป็นไรพี่บอกไม่เป็นไร
แบบวางแบบนะคะพี่ฟิล์ม
เครียดนะเนี่ยทุกคนต่างรังแกฟิล์ม
จับไปจับไป
สิบแปด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตกกัน
โอ้
อะไร
โอ้
โดนัทเหรอ
คำตอบ
โดนัทค่ะ ตอบโดนัทนะคำตอบสุดท้าย
โดนัทเป็นขนม
ขนมปัง
อ้าวพี่เป็นตอบ
ตอบโดนัทเย้
ถู ก เพราะแบบแบบเลือกรูปที่สวยมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราทายไอ้ขนมเนี่ยรู้สึกแม่อยากกินแล้วนะเนี่ยหิว
หนูอยากตั้งแต่บิงซูแล้วแม่ ฟิล์มได้หนึ่งคะแนนแล้วนะ
ค่ะ
เย้ดีใจพี่ฟิล์มหน่อย
ต่อไปนะคะตามฟิล์มน้องฟิล์มตอบเลยได้ไหมสีชมพูสตรอเบอรี่
อ้าวน้องฟิล
เอาอันนี้ เบอร์สิบเก้า
สิบเก้า
อืม
ขนมปัง
พูดจริงสีขนมปัง
เอาตอบไหมอ่ะ
Honey toast
อะไรพี่ฟิล์ม
Honey toast
คำตอบสุดท้ายนะ
สุดท้าย เดนเดน
เขามาพร้อมกับชัยชนะแม่
สามคะแนน
เรื่องขนมไว้ใจฟิวเลย
ฟิลกินหมดทุกอย่าง
ที่เปิดเปิดมานี่ลองหมดแล้ว
อ่ะต่อไปต่อแม่โอ้โหเบอร์หนึ่งเลย
ตาแม่ ตอบเลย
ตอบเลยข้ามขาว
ครับ
ตอบข้ามค่ะโอเค
เบอร์เจ็ดค่ะ
เชอรี่
เฮ้ย เฮ้ย ตอบไหมคะ
ลูกชุบ
ตอบเลย
ตอบลูกชุบค่ะคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวดูกัน
รู้ได้ไง
อาจเป็นวุ้นก็ได้นะเนี่ย
มันเป็นลูกชุบ
พ่ออันนี้วุ้นหรือลูกชุบคะ
จะตอบว่าอะไรรู้ป่ะไอแอปเปิลเคลือบไอเนี่ยน้ำตาลอ่ะที่มันเป็นเหมือน ขนมอ่ะ
อันนี้ลูกชุบครับ
อันนี้
อันนี้
อ๋อ
โอ้โห
ลูกชุบ
ไอฟีได้พ่อจ๋าทวนคะแนนนะคะ
ตอนนี้พี่ฟิล์มนะครับมีสองคะแนนนะครับน้องฟิวมีสามคะแนนนะครับแล้วก็แม่มีสองคะแนนครับ
ค่ะ
ลูกชุบเรานี่สีสันน่าทานมากเลยอ่ะ
ไม่สวย สวยจริง
อ่ะต่อไปตาน้องฟิว
ค่ะ บล็อกเคอรี่อาจจะเป็นได้
มีมีทั้งหมดสิบสองภาพนะที่เราทายกันอ่ะ
เบอร์สามสิบ
ตอบไปเลย
ยังไม่มีใครติดลบใช่ไหม
อันนี้มันเหมือนแบบโต๊ะเลยอะ
โตใช่โต
ยี่สิบเก้า
อยู่ด้วยกัน
โอ้โหติดกับน้องฟิวเลย
สักพักก็ไปฟิล์มยี่สิบแปด
สิบสิบ
ก็เท่านั้น
ต่อไปนะคะตังเฟลค่ะ
มันต้องอยู่ระหว่าง
เบอร์สี่ เฮ้ยเค้กเปล่าเค้ก
ไม่รู้
สมูทตี้หรือเค้ก
ติดลบนะ โดนหักนะ
พี่ว่าทำไมมั่นใจอย่าเพิ่งตอบเลย
รอให้พี่ตอบเนี่ย
รอให้ตอบหรือไม่ก็รอให้แม่ตอบก็ได้
ยอมค่ะเค้ก
ฮะ
นะ
ยอม
ยอมอะไร
เค้ก เค้กนะ
ตอบเค้กค่ะ
เปิดเลยนะเฉลย
เค้กเหรอ
มากะลองอ่ะ
อ้าวเลยละสองถ้าคนอื่น
โอ้โหกินบ่อยตายจำไม่ได้อีกเหรอ
มากะลองตัวเนี้ยเหมือนเอามาจากภาพนี่แน่เลยฟุตทาวเวลอ่ะฟิล์มดูคลิปนี้ที่เขาทำอยู่น่าทานมาก ว้ายเค้ก
ช่วยด้วยเหลือสองสองสองเศร้า แป๊บ
อ้าวต่อไปตามแม่
เหลือสอง
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
แม่นี่อยู่ต่ำๆตลอดอ่ะ
อุ้ยข้ามค่ะ
ยิ้มยิ้มยี่สิบสี่ค่ะไปเลย
อืม ตอบ
แป๊บ
อย่าเรียกกัน
รู้แล้ว
ไม่ตอบ
เครปเย็นค่ะ เปล่าทำไมต้องจำกัน ยี่สิบแปดค่ะ เครปเย็น
คำตอบสุดท้ายนะ
สุดท้าย
เฉลย
เครปเย็น
นั่นนั่นนะ
เฮ้ยอันนี้นะพี่ฟิล์มชอบกินมากเลยนะ
เอ้ยทำไมเราไม่รู้อ่ะ
เครปเย็น สามคะแนนกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ
หิวอ่ะ
อะไรหิวอ่ะต่อไป ยี่สิบหกค่ะ
มา
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้เปลี่ยนภาพเลยแม่ยี่สิบหกนะ
แม่เบอร์ยี่สิบหกค่ะ
เย้
โอ้ยไม่ตอบค่ะไม่แน่ใจ
ฟิล์มเปิดเลยนะ
ค่ะ
สิบหก
สีปะ
อะไร
เค้กเค้ก
เอาอะไร
คลิปเค้ก
คำตอบสุดท้ายไหม
ยังไม่ตอบ
น้องเฟยคิดว่าเคฟธรรมดา
อืม
เบอร์ยี่สิบแปดค่ะ
ตอบไหม
เคฟธรรมดา
ตอบเลยเหรอ
เคฟธรรมดา
เคฟธรรมดามันเป็นยังไง
ที่มันแบบเขาก็จะเอาน้ำมัน
แป้งมาทาเป็นวงกลมแล้วก็
อืม
อ๋อก็เรียกเคฟ
พับ
แล้วแล้วถ้าไม่ธรรมดาเป็นยังไง
ก็เคฟนั่นแหละ
ก็แบบมันเย็นๆไง
ทำไมก็ยังเย็นๆหรอ
อันนี้เคฟไม่เย็นใช่ไหม
แต่ถ้าอันนี้แช่ตู้เย็นมันก็เคฟเย็นนะ
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะตอบเคฟใช่ไหม
เคฟนะคะเฉลยเลยนะ
ค่ะ ถูกด้วย
ไม่ใช่ใช่ไหม่
ใช นี่เห็นไหมที่มันเป็นจุดๆอะมันเป็นทอดที่มันอันนั้นอะ
พี่ว่าเหมือนเคฟเค้กมันคล้ายๆเคฟเย็นอะ
พ่อ แป๊บนึงให้พ่อบอกก่อน
เคฟธรรมดามันจะอีกอย่างไงมันจะกรอบๆนี่มันเป็นแป้งแพนเค้กไง
คือ คือไม่ใช่ดูจุดๆๆตรงนั้น
อืมอืมอืมเคฟใช่ไหม
จุดๆนั้น
อ่ะค่ะให้ให้ให้ค่ะ
ใช่อันนี้คือเคฟนะครับ น้องฟิวได้
สี่คะแน
ไม่ไม่แต่ในความคิดเราไงแม่มันจะเป็นเคฟอย่างให้ค่ะ
น
มาแม่
ให้
สี่คะแนน
ทุกทีเราไม่ได้เคยกินไส้พวกนี้ไงเรากินไส้อีกอ่ย่างหนึ่ง
ใช อันนี้จะเป็นเคฟแบบพ่อมาจากในเว็บนะคือสวยและน่ารับประทานนะครับ
แบบ แบบ อันนี้แบบสุขภาพใช่ไหม
อ่าใช่เบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้า
ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลย
ว่า
เค้ก
ฮะ
เค้กค่ะ
มันยังเป็นเค้ก
ใช่แม่ตอบเลยเค้ก
เฉลยนะ เฉลยนะ
เฉลยแล้วเนาะ รู้ได้ไง
<laughs> เดี๋ยว
โอ้
พี่ฟิล์มทำให้แม่แบบว่า
เค้กเรนโบว์
<laughs> โอ้โหสีสันน่าทานมากเลย
ไม่มองสีตรงนี้คิดว่าเป็นเมอแรง
สวย
รู้จักปะ
ไม่รู้จัก
อ๋อรู้จักรู้จัก
ที่มันเป็นแบบก้อนๆน้ำตาลนะ
อ๋อ
ใช่ แม่ตอบถูกนะคะ
ตึกมันหนึ่ง
หิวอ่ะ
อ่าฮะ
ภาพนี้นะคะเป็นภาพสุดท้ายค่ะภาพที่สิบสองนะคะฟิล์มต้องได้เปิดมาแล้วรู้เลยอ่ะ
ค่ะ แน่นะ
ยี่สิบหก
ตอบไหมคะ
ไม่ตอบ
จิ๊บจิ๊บ
อ่าน้องฟิล
หยิบเลยหยิบเลยตึ๊ด
จิ๊บเบอร์สอง
รู้ยัง
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวทุกทีต้องรู้ที่เปิดออกมาแล้วรู้สิ
มันต้องเห็นแบบกลางๆ
อ่ะ คุณแม่เบอร์ห้าค่ะ
ท้าฟิ
โอ้ย
อันนี้น่าจะนานไม่มีใครรู้
ใช่มันต้องอยู่ตรงกลางๆใช่ไหม
เบอร์หนึ่ง กลางมากเลยใจกลางเลยอะ
ต่อไปนะคะตามฟิล์มค่ะข้ามไหมข้ามไหม
น้องฟิล
ข้ามสิ
น้องฟิลเบอร์สามสิบเลย
เบอร์สิบสี่ค่ะ
เอ้ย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 
แป๊บใจสั่นตึกตุกก่อน
อะไร อะไรนะ อะไรนะ
ข้ามค่ะ เพราะน้องฟิล์มก็คะแนนเยอะแล้วให้สองคนนี้แหละ
พี่ว่าแม่น่าจะรู้ ตอนนี้ฟิล์มรู้แล้ว
อุ้ยแต่เอาห้า นั่นนะ
เบอร์สิบค่ะ แม่ยกให้พี่ฟิล์มตอบแล้วกัน แม่ไม่แน่ใจมัน
ตอบเลยตอบเลย
เรียกว่าอะไร
เบอร์แปดฟิล์มคิดว่าน่าจะเป็นวอฟเฟิล วอฟเฟิล วอฟเฟิล
วอฟเฟิล แล้วก็ใส่นี้ด้วยเหรอ
คำตอบสุดท้ายเอาวิปครีมไงด้านบน
เอาเฉลยอะไรค่ะ
เอาเฉลยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน แต้ว
ไอติม ติดลบ
ได้หนึ่งแล้วหนึ่ง
แล้วคือมาติดลบตรงข้อสุดท้ายอุตส่าห์มั่นใจในตัวเองสูงมากเลยอะ
ติดล
บัฟเฟอร์เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
บ พี่เป็นควีน
ฟิล์มเหลือหนึ่งแล้ว
ใช่เหลือหนึ่ง
แต่ก็เป็นภาพสุดท้ายแล้วไงโอ้
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทวนคะแนนนะวันนี้นะครับเกมนี้ผู้ชนะคือน้องฟิวนะครับมีสี่คะแนน
ค่ะ
โอ
ครั
ขอ
บ
้
เสียงตบมือเลยค่ะ
แม่เราจะไม่ยอม
อันดับที่สองนะครับก็คือแม่นะครับสามคะแนนครับ
เย้
อันดับที่โหลนะครับพี่ฟิล์มนะครับหนึ่งคะแนนนะครับ
เย้
ทำกับเขาไว้เยอะ สำหรับเกมนี้นะคะฟิล์มฟิลแม่ก็เล่นกันสนุกมากเลยค่ะฟิล์มได้ที่โหลเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้ฟิล์มฟิลแม่นะคะมาทายภาพแบบไหนนะคะก็เมนใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มฟิลแม่ก็ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
บาย
เราจะไม่ยอม